นิทานชวนจำคำไวพจน์ เรื่อง กวางเงินผู้พิทักษ์พงไพร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในพงไพรอันเขียวชอุ่ม เต็มไปด้วยพฤกษาสูงใหญ่เรียงราย ทอดยาวเป็นพนารีไกลสุดสายตา กลางวนเวศอันลี้ลับ เสียงนกร้องก้องไพร เหล่าสัตว์ต่างอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่ผู้โดดเด่นที่สุดคือกวางเงินผู้สง่างาม ทุกเช้าสุริยันโผล่พ้นขอบฟ้า แสงแห่งทินกรสาดผ่านยอดไม้ ทำให้อรัญญิกงดงามดุจแดนสวรรค์ ข้างลำธารใสที่ชาวป่าเรียกว่าธารา สายน้ำแห่งกระแสชลไหลเย็นไม่รู้จบ ริมทุ่งพนา กวางเงินโลดแล่นอย่างเบิกบาน เงาสะท้อนอยู่บนผิวชลธีที่ใสกระจ่าง ทันใดนั้นเสียงอัสนีดังกึกก้อง ตูม เมฆดำบดบังแสงจากถไง แต่แล้วแสงจากระวิทอประกายใหม่ กวางเงินยืนหยัดกลางไพรสณฑ์ไม่หวั่นไหว ใต้ร่มไม้ในอรัญเขาส่องแสงกล้าหาญ ยามค่ำคืนจันทราส่องฟ้าเหนือผืนป่า พร่างพรายเหนือนภา เหล่าสัตว์ยกย่องกวางเงินว่าเป็นผู้พิทักษ์ธรรมชาติอันนิรันดร์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่กล้าหาญรักษาธรรมชาติ และทำความดีเพื่อส่วนรวม ย่อมเป็นที่รักและเคารพของทุกคน คำไวพจน์ที่ได้จากการรับชม นิทานชวนจำคำไวพจน์ เรื่อง กวางเงินผู้พิทักษ์พงไพร คำแรก พงไพร แปลว่า ป่าใหญ่ คำที่สอง พฤกษา แปลว่า ต้นไม้ คำที่สาม พนาลี แปลว่าป่า หรือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยไม้พุ่มและไม้ใหญ่ คำที่สี่ วนเวศ แปลว่าป่า คำที่ห้า สสัตว์ แปลว่าสัตว์ทั้งหลาย คำที่หก สุริยัน แปลว่าพระอาทิตย์ คำที่เจ็ด ทินกร แปลว่า ดวงอาทิตย์ คำที่แปด อรัญญิก แปลว่า ป่าลึก หรือป่าใหญ่ห่างไกลผู้คน คำที่เก้า ธารา แปลว่า สายน้ำ ลำธาร คำที่10กระแสชล แปลว่า กระแสน้ำ กระแสของแม่น้ำหรือทะเล คำที่11ทุ่งพนา แปลว่า ทุ่งกว้างในธรรมชาติ คำที่12ชลธี แปลว่า แม่น้ำ สายน้ำใหญ่ คำที่13อัศนี แปลว่า ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า หรือสายฟ้า คำที่14ทะไหง แปลว่า ดวงอาทิตย์ คำที่15ระวิ แปลว่า พระอาทิตย์ หรือแสงตะวัน คำที่16ไพรสณฑ์ แปลว่า ป่าเขาลึก และพงไพรที่กว้างใหญ่ คำที่17อรัญ แปลว่า ป่าไม้ ป่าโปร่ง คำที่18จันทรา แปลว่า พระจันทร์ คำที่19นภา แปลว่า ท้องฟ้า และคำสุดท้ายคำที่20ธรรมชาติ แปลว่า สิ่งแวดล้อม รอบๆตัว ทั้งป่าไม้ ภูเขา น้ำ และสิ่งมีชีวิต